ไปถึงเรื่องพ่อมาถึงเรื่องแม่ นะคะวันนี้แม่รมต.ดี นะคะเป็นคนที่ทำผิดกฎหมาย PDPA เสียเอง นั่นยังไม่เท่ากับว่าลูกชายออกมาการันตีทั้งที่เรื่องเนี่ยนะคะ คือดิฉันบอกว่าคนเป็นลูกเป็นแม่เนี่ยนะคะมันรักกันไม่ผิดหรอก ลูกทุกคนก็รักแม่แม่ทุกคนก็รักลูก ประเด็นมันเกิดจากการที่มีประชาชนคนหนึ่งเขาไปโพสต์ ไปดูกันเอาเองก็แล้วกันนะคะดิฉันไม่จารณัยหรอก แต่ประเด็นก็คือคุณไปบอกว่าอย่าเพิ่งลบโพสต์นะ เดี๋ยวได้เจอนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาข้อมูลส่วนตัวของเขามาซึ่งอันนี้มันผิดกฎหมาย มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายแม่ของรัฐมนตรีดีทำเรื่องที่ผิดกฎหมายเสียเองและลูกชายเนี่ยไม่ใช่ศาล แต่คุณมาตัดสินแล้วว่าแม่คุณไม่ผิด คุณทำได้ยังไง คุณรักแม่คุณนะโอเคใครไม่รักแม่ก็หมาแล้ว นะคะแต่คุณจะต้องรีบออกมาบอกทำไมว่าอันเนี้ยไม่ผิดมึงใหญ่กว่ากฎหมายอีกเหรอคะเป็นรัฐมนตรีโอเค แต่กฎหมายนี้มันมีอยู่ซึ่งดิฉันจะบอกว่า ถ้าวันนี้ มึงทำหาอะไรก็ไม่เคยผิดเลยเนี่ย และแถมยังไม่ได้มีการไต่สวนยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย คนเป็นลูกออกมาบอกว่าแม่ทำแล้วไม่ผิด แล้ววันนี้ถ้าเกิดมีประชาชนเขาทำอะไรแบบนี้บ้าง ยกตัวอย่างนะดิฉันบอกว่าถ้าเกิดมีประชาชนคนไหนเขาไปค้นข้อมูลของพวกคุณน่ะ ซึ่งข้อมูลของพวกคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยเพราะคุณเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วเอามาโพสต์อ่ะ คุณจะโอเคไหม มันต้องคิดถึงอกเขาอกเราค่ะในขณะที่แม่คุณน่ะรักลูก นะแล้วลูกก็ต้องรักแม่ นะแต่เนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครเขาไปว่าลูกคุณแล้วคุณเป็นแม่ทนไม่ได้ มันเป็นการโพสต์ที่เกี่ยวกับความการเมืองความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองซึ่งทุกคนมีสิทธิ์จะคิดได้ที่มาที่ไปของคุณเนี่ยวันนี้ดิฉันก็บอกว่าตัวคุณก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันเกิดมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงมันทำไมถึงมาเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรักแม่คุณ ในวันนี้ดิฉันบอกถ้าเป็นคนธรรมดามันไม่เป็นไรแต่มึงเป็นรัฐมนตรี นะแล้วทีนี้ น้องคนที่ไปโพสต์เนี่ยแล้วก็โดนแบบแม่ของรัฐมนตรีไปพูดแบบนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเขาเป็นประชาชนธรรมดาไม่มีเส้นมีสาย และน้องคนนั้นมีพ่อแม่ไหมมี แล้วถ้าเกิดว่าเขามีลูกล่ะเอ้าลูกเขาก็ต้องรักเขาเพราะฉะนั้นบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนที่ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้ซึ่งต้องดูแลประชาชนทั้งประเทศ แล้วข้อมูลอย่างเงี้ยนะคือตัวเองก็เป็นเจ้ากระทรวงที่ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ โซเชียลเกี่ยวกับอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นงานของคุณน่ะ นะถ้าแม่รัฐมนตรีทำแบบนี้ไม่ผิด ถ้าเกิดว่ามีประชาชนอยากจะทำบ้างล่ะมาดูกันซิว่าจะผิดไหม และถ้าข้อมูลเนี่ยนะมันหากันง่ายๆแบบนี้แล้วเอามาโพสต์กันแบบนี้ง่ายๆแล้วกฎหมายมีเอาไว้ทำหาอะไรคะมึงมีกฎหมายไว้เพื่อ นะคะ ดิฉันยกตัวอย่างก็เหมือนกับเรื่องของการบุกรุกที่ดินนั่นแหละ ถ้าเป็นคนใหญ่คนโตมึงบุกรุกไปเลยค่ะกี่พันไร่ 4-5,000 ไร่มึงก็ไม่เป็นไร เพราะมึงก็อ้างว่าที่ดินนั้นมึงมาทำเป็นประโยชน์ซึ่งดิฉันก็บอกว่าประโยชน์นั้นมันประโยชน์ของใคร แต่ตากับยายเข้าไปเก็บเห็ดเท่านั้นแหละค่ะ ติดคุกค่ะเพราะบุกรุกที่ซึ่งตากับยายตาสีตาสาชาวบ้านจะรู้ไหมคะ มันมีรั้วกั้นไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยห้ามเข้านะตรงนี้เป็นที่ดินป่าสงวน ชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกค่ะตรงนั้นมันมีเห็ด มันมีอาหารที่เขาเก็บไปกินได้เขาก็ไปเก็บเขาไม่ได้รู้เลยว่านี่มันเป็นความผิด หรือชาวบ้านนะคะที่ทำสาโททำเหล้าข้าวเหนียวทำอะไรแบบพื้นบ้านเนี่ย คือเหล้าพวกนี้เวลาทำเสร็จเนี่ยนะมันจะมี ส่วนของน้ำออกมา แล้วเขาก็เอามาผูกใส่ถุงผูก หนังยางนะคะแล้วก็เอาไปขาย ขายก็ไม่ได้แพงไม่ได้แบบขายแล้วมึงจะรวยทันทีเลย กฎหมายถูกต้องแต่ว่าคนที่ใช้กฎหมายมันต้องมีวิจารณญาณสิฮะ คือถ้ามึงจะแข่งกฎหมายขนาดนั้นเนี่ยฉันบอกว่าถ้ามึงจะแข่งกฎหมายขนาดนั้นประเทศนี้จะไม่มีคนใหญ่คนโตลุกที่ดินได้ค่ะ และถ้ามึงเคร่งครัดในการบังคับใช้กฎหมายขนาดนั้นนะประเทศนี้จะไม่มีโจรมีขโมย นะแม้กระทั่งทุนสีเทาสแกมเมอร์หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทุจริตสีเทาๆในประเทศนี้มันต้องไม่มีดิ แต่นี่มึงบังคับใช้กฎหมายกับคนที่เขาไม่มีทางต่อสู้ ในขณะที่คนใหญ่คนโตคนที่มีอำนาจวาสนามีบารมีทำหาอะไรก็ไม่เคยผิดทำถึงขนาดที่ทำให้ประเทศชาติเนี่ยนะคะมันส่อเขาว่าจะเกิดความวุ่นวายมันเป็นตัวการทำให้เกิดความแตกแยกในประเทศแม่งก็ไม่มีความผิด เรื่องที่ฉันพูดเนี่ยฉันเชื่อว่ามันอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่มีวิธีการจะสื่อสารออกมา หรืออาจจะไม่รู้นะคะว่าพูดไปแล้วจะมีความผิดอะไรหรือไม่ และดิฉันไม่ใช่ไม่กลัวค่ะเป็นคนธรรมดาทั่วไปแหละกลัวค่ะ เขามีอิทธิพลเขามีอำนาจเขาใหญ่คับฟ้าขนาดนั้น ทำไมถึงจะไม่กลัวแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดไหมล่ะ นะคะ คือถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ดิฉันถามว่าแล้วประชาชนมันจะอยู่กันยังไง ฉันถามหน่อยเถอะเราจะอยู่กันยังไงวันเนี้ย นะคะ PDPA นะคะมันคืออะไรที่ดิฉันบอกว่ามันใช้สำหรับ จริงๆแล้วหลายหลายหลายเคสนะอย่างเช่นกรณีของปีใหม่ นะคะกับ พวกพรรคส้มที่มันมีประเด็นกันตรงนี้เนี่ยนะอันนี้ก็ยังดำเนินคดีกันอยู่นะคะ กฎหมายนี้เป็นดาบอาญาสิทธิ์ที่ใช้ฟันได้เฉพาะคนที่ ไม่มีอำนาจวาสนาเป็นชาวบ้านธรรมดาหาเช้ากินค่ำ นะคะ ลองย้อนกลับไปสิคะกฎหมายนี้เมื่อก่อนไม่มีนะคะ แล้วเป็นกฎหมายที่เป็นสากลจะปกป้องประชาชนความลับส่วนตัวของประชาชนจะไม่ให้ถูกละเมิดนู่นนี่นั่นไม่ให้ใครเอาเบอร์โทรของเราไปหรือนะคะแม้กระทั่งเรื่องของ ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ยินยอมไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ มันดีค่ะหรือแม้กระทั่งภาพไหนที่มีรูปเราเนี่ยแล้วเกิดอยู่ดีๆคนเนี่ยนะคะเอาไปโพสต์แล้วทำให้เราเสียหาย อันนี้ก็เข้าข่ายกฎหมาย PDPA เช่นเดียวกัน นะคะ กำเนิดของกฎหมายอันนี้ดิฉันบอกว่าเจตนารมณ์ก็คือต้องการที่จะใช้เป็นการป้องกันนะคะให้เกิดคำว่าสิทธิมนุษยชนอย่างเต็มที่ แต่คนที่ร่างกฎหมายเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆบอกว่า มันก็ยังมี เขาเรียกอะไรนะช่องโหว่ของมัน นะคะ ข้อมูลทะเบียนราษฎร์เลขบัตรประชาชนหรือที่อยู่ของคู่กรณีที่หลุดออกมาสู่สายตาสาธารณชนนับแสนเนี่ยนะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคดี คือหมายถึงว่าอยู่ดีๆคุณไปโพสต์เนี่ยมันผิดค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า คนที่เป็นใหญ่เป็นโตเป็นถึงแม่ของรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนะคะจะให้มองยังไงคะจะให้มองว่าคุณเนี่ย ทำไปเพราะปกป้องสิทธิหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ดิฉันอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ ถ้าลูกคุณไม่ได้เป็นรัฐมนตรี และไม่ได้นั่งอยู่ในกระทรวงนี้เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันยังพอฟังขึ้น นะคะจะบอกเลยค่ะว่ากฎหมายนี้นะ แม้คุณจะโพสต์เพื่อปกป้องสิทธิ์จะไม่ผิด PDPA แต่จะผิดทันทีถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ นะคะ โพสต์เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นต่อคดีอันนี้ไม่ผิดค่ะสมมุติว่าคุณเนี่ยไปมีคดีมีข้อพิพาทอะไรนะคะแล้วก็ต้องมีการโพสต์ข้อมูลของฝ่ายตรงกันข้ามอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าคุณไปเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเกินจำเป็นคือผิด และเกินจำเป็นตรงนั้นขอบเขตอยู่ตรงไหนก็ต้องไปว่ากันอีกที ไปเปิดข้อมูลเปิดเผยข้อมูลที่อ่อนไหวนี่ก็ผิดค่ะ แล้วขอบเขตของคำว่าอ่อนไหวนะมันก็แล้วแต่จะตีความไหม หรือไปโพสต์เพื่อประจานสร้างความเกลียดชังอันนี้ผิด ทั้ง PDPA แล้วบวกกับหมิ่นประมาทด้วย นะคะ เปิดเผยต่อสาธารณะโดยไม่จำเป็นอันนี้ก็เสี่ยงว่าจะผิดถ้ามีคนไปร้องนะคะก็เสี่ยงว่าจะผิดแน่นอน นะเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรอยู่ดีๆมาเปิดเผยทำไม และทำให้เจ้าของข้อมูลเสียหายอันนี้ก็ผิดแน่นอน แต่ แม่กูไม่ผิดค่ะ นะคะแม่กูไม่ผิดค่ะ แม่กูอย่าว่าแม่กูเลยค่ะกูยังไม่เคยทำอะไรผิดเลยค่ะ นะทีนี้ฉันอยากจะบอกว่า แม่ไม่ผิด PDPA โพสต์ข้อมูลส่วนบุคคลคู่กรณีเหตุได้มาจากมอบอำนาจแจ้งความทีนี้อย่างนี้ พูดอย่างนี้ก็หมายความว่ามันจะไปเข้าข่ายตรงที่บอกว่ายกเว้น ที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีแต่ นะคะ การเผยแพร่ตรงนี้เนี่ยนะคะ เอามาเผยแพร่ได้เพราะแจ้งกับคู่กรณีไปแล้วแต่นี่คู่กรณีไม่ได้รู้เรื่อง นะถ้าก็ต้องถามว่าถ้าเกิดแม่คุณไม่โกหกเนี่ยแล้วก็ตัวคุณโกหกแล้วคุณเป็นรัฐมนตรีคุณโกหกได้เหรอฮะ ดูจากการโพสต์เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนกับแบบว่าอย่าเพิ่งลบโพสต์นะรอเลยอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้ไปแจ้งความก่อนแต่มาโพสต์ก่อนซึ่งหมายความว่าอันนี้ไม่เข้าข่ายในการที่เปิดเผยข้อมูลกรณีที่เป็นคดี นะคะแต่มันคือเรื่องของการที่ดิฉันบอกว่าเขาใช้คำว่าไปข่มขู่เขาหรือเปล่า ทั้งที่เรื่องนี้ยังไม่ได้ฟ้องร้องดำเนินคดีหรือไปแจ้งความอะไรเลย ทีนี้ก็จะมีเรื่องที่มันจะต้องไปดูกันอีกก็คือวันที่ลงแจ้งความละ ถ้าวันที่ลงแจ้งความเนี่ยนะจะเป็นการลงวันที่ตามความเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็แล้วแต่ ใครจะไปเชื่อคะว่าไปแจ้งความไว้ก่อนโพสต์ เนี่ยหาทางออกกันอย่างนี้